สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดูดทรัพย์เต็มสูบ คน 6 ราศีนี้ การเงินเดินเครื่อง คลิปนี้นะคะจะมาส่องดวงคน 6 ราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าดวงดีหลังดาวอาทิตย์โยกย้ายไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่าความโชคดีส่องสว่างมาถึงพวกท่านแล้วค่ะ ดวงจะดีทั้งเรื่องของทรัพย์ บริวาร การเดินทางและการสังคมเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับดวงอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นะคะ ย้ายไปเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน กิจการชีวิตและธุรกิจ เชื่อว่าจะส่องประกายให้ลุกโชนทั้งในเรื่องของทรัพย์บริวารแก่คนทั้ง 6 ราศีนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเรียกได้ว่าดาวให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร ญาติพี่น้อง ครอบครัว บ้านรถที่ดิน ช่วงนี้มีเกณฑ์ไปมาหาสู่กับบริวาร บริวารนำพาความโชคดีมาให้ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับบ้าน รถ ทรัพย์สิน รวมไปถึงดวงความรักที่เปล่งประกายขึ้นค่ะ ใครโสดอยู่จะเจอคนถูกใจ ใครมีคู่ก็จะได้แต่งงาน และยังมีดวงโชคลาภแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนะคะ รวยๆเฮงๆกันไปเลยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้ดวงดาวให้คุณสัมพันธ์กับดวงบริวาร การสังคม เพื่อนฝูง การติดต่อเจรจา ญาติพี่น้อง พ่อแม่ครอบครัวคนรัก รวมไปถึงบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน ของมีมูลค่า ช่วงนี้จะเต็มไปด้วยการไปมาหาสู่ การเดินทาง การเข้าสังคม ซึ่งล้วนเต็มไปด้วยความโชคดี และโอกาสดีๆ ที่นำมาสู่ตัวเองด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ดาวช่วงนี้ให้คุณสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน ทรัพย์สิน สังคม บริวาร และการเจรจาค่ะ ตีความว่ามีเกณฑ์จะได้เงินจากการติดต่อ ประสานงาน นายหน้า หาเงินได้จากคนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ การเข้าสังคม จะทำให้ได้พบกับโอกาสใหม่ๆ หรือช่องทางการหาเงินเพิ่ม แต่ทางนี้ก็มีเกณฑ์หมดเงินไปกับการสังสรรค์และสังคมเช่นเดียวกันค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ พระอาทิตย์ให้พลังทางด้านทรัพย์สินและเงินทอง สนใจในการหาเงินมากเป็นพิเศษ ไฟที่มอดไปแล้วจะเริ่มกลับมาลุกโชนอีกครั้งหนึ่ง ให้ขยันมากขึ้น งานเยอะ หนักและก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่ามีเกณฑ์ได้เงินไปก่อเป็นกรรม การเจรจาจะนำพาเงินทองมาให้นะคะ ช่วงนี้กลับมาดูแลตัวเองให้ดูดี และมักมีลาภปาก มีของฝากมาให้เสมอๆ ขอให้รวยกันทุกท่านค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ดาวแห่งการงาน ดาวแห่งธุรกิจ เข้าสู่ภพลาภะ ดวงการงานจากนี้ไปจะดีขึ้นมากๆ มีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ใครรองานก็จะได้งาน ได้ตามที่หวัง ตามที่ตั้งใจ ส่วนใครทำธุรกิจ ดาวอาทิตย์โชติช่วง นำพาลูกค้าและเงินทองมาสู่กิจการ ขายดีมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ รวยรวยและก็รวยไปเลยค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ดาวแห่งความสุขและการงานโชติช่วงค่ะ มีเกณฑ์พบกับความสำเร็จ ชื่อเสียง การดำเนินชีวิตที่ดี การเดินทางไกลจะได้พบโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศ หรือออนไลน์จะไปได้ดีมากๆ บริวารให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ โดยเฉพาะเรื่องของยศตำแหน่ง จากนี้ไปจะมีความสุขมากขึ้น รวยๆเฮงๆกันเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน6ราศีที่มีเกณฑ์ว่าการเงินเดินเครื่อง ดูดทรัพย์เต็มสูบกันไปเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ